ขอเชิญดวงวิญญาณของแม่อีเจ๊ ลงมาอยู่ในแก้วนี้ด้วยเถิด แก้วนี้นะ ทุกคน เอานิ้วแตะแก้ว
เดี๋ยว พวกมึงล้างมือกันยังจะเอานิ้วไปจิ้มหัวแม่กูอะ
อีเจ๊ นี่ถ้ามึงไม่เล่นนะ มึงช่วยอยู่เงียบๆได้ไหมเสียบรรยากาศหมดเลย ทุกคน เอานิ้วแตะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเอานิ้วแตะแก้วไปแล้วเนี่ย อย่าเอานิ้วออกเด็ดขาดแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าให้แก้วมันหงายเด็ดขาดนะ
แก้วหงายแล้วก็โปงแม่กูจะเปิดเหรอ
นี่เจ๊ เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงแล้วเอาวิญญาณมึงมาใส่ในแก้วนี้แทนเอาไหมฮะ ค่อยหุบปากไปเลย บุคคลที่อยู่ในแก้วนี้ ใช่แม่ของไอ้เจ๊ใช่หรือไม่ ใช่
ใช่ แล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าวิญญาณที่อยู่ในแก้วเป็นวิญญาณของแม่คุณเพื่อนออยจริงๆอะ
เป็นคำถามที่ฉลาดมาก ตั้งแต่ฉันรู้จักกับเธอมาครั้งนี้เธอฉลาดที่สุด
It's happy hour ที่เป็นของเราให้เราได้ลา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 